นี่นะครับก็จะมาเปลี่ยน ยางจักรยานไฟฟ้านะครับ คือจักรยานตัวนี้ เกิดอุบัติเหตุมาครับ ตอนนี้ เม็กดุ้งนะครับ เม็กดุ้งเราก็เลยทำให้ลมจากด้านในออกมาครับ ตอนนี้ก็คือว่าใช้งานไม่ได้เลย เอ่อได้ลองโทรไปเช็คละที่ที่ศูนย์ที่ซื้อตัวจักรยานไฟฟ้าครับ รุ่นรุ่นสามล้อตัวนี้มา เขาบอกว่าจะต้องเปลี่ยนนะครับเม็กใหม่ไปเลยนะครับ ซึ่งราคาเม็กแพงมากๆครับรุ่นนี้ที่เขาบอกราคามาคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยังไม่รวมยางครับ ถ้ายางนี่จะเส้นละ ห้าร้อย บาท เป็นทั้งหมด สองพัน บาท แต่ว่าผมคิดว่ามันแพงเกินไปก็เลยจะมาเปลี่ยนครับจากที่ไม่มียางในนะครับ ก็จะมาใส่ตัวยางในครับ อันนี้ได้สั่งมาจากทาง Shopee เรียบร้อยครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทับ สามจุดห้าศูนย์ ขีดแปด นะครับ คือเม็กตัวเนี้ยคือเป็นขอบ แปด นิ้วนะครับ ซึ่งรหัสยางของเขาก็คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขีดแปด เห็นไหมครับ ยางนอกเป็นตัวเดิมครับ แต่เราจะใส่ตัวยางในเข้าไปแทนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับในการงัดยางก็จะมีตัวเหล็กงัดยางนะครับ แล้วก็ คัตเตอร์ครับ เอาไว้ตัดจุบลมนะฮะที่ติดกับตัวเม็กนะครับ แล้วก็ที่สูบลมยางครับ เดี๋ยวเราเริ่มมางัดยางกันเลยครับ โอเค ค่อยๆงัดนะครับ อ่า ตอนนี้ออกแล้วครับ อันนี้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาออกแค่ด้านเดียวพอนะฮะ แล้วคราวนี้เราก็จะมาตัดตัวจุบลมตัวนี้ครับ ออกเลย เราก็ใช้คัตเตอร์ กรีดเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ขาดมาเรียบร้อยแล้ว นี่จุบลมครับ ก็จะมี <coughs> อีกส่วนหนึ่งอยู่ด้านในครับ อ่า เป็นแบบนี้ครับ อีกส่วนหนึ่ง นี่ครับ ตัดชิ้นนี้ออกนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นรูอย่างเงี้ยครับ รูโล่งๆครับ นี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ เป็นรูอย่างนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเอาตัว ยางในที่เราเตรียมไว้นะครับ มาใส่ครับ ค่อยๆตัดนะ ระวังโดนยางครับ เดี๋ยวจะรั่วนะ อันนี้คือยางในครับที่เราได้มา หน้าตาแบบนี้ครับ เอาตัวจุบลมนะฮะ ตัวนี้ใส่เข้าไปในรูนะครับ จะใส่ยากนิดนึงนะครับอันนี้ โอเคได้ละ ตอนนี้นะครับจุ๊บลมครับได้ออกมาแล้วนะครับ คราวนี้ให้เราหาตัว อาจจะเป็นน็อตตัวเมียหรือว่าจะเป็นแหวนนะครับ แบบนี้ เอาเข้ามาสวมไว้ก่อนนะครับ กันไม่ให้มันย้อนกลับนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่ยัดยางในยากนะครับ พอใส่แล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเรายัดยางในใช่ไหม มันก็จะไม่ต้องมานั่งใส่เบ้านี้ใหม่ทีหลังครับ เพราะว่าใส่ยากมากเลย โอเคครับ คราวนี้ก็มายัดยางในเข้าไปได้เลยครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
โอเค ตอนนี้ยางในเราก็ยัดใส่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ลองมาจัดดูนะครับ อย่าให้ตัวยางนอกนะครับ มันทับกับตัวยางในนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ยางนะครับ เข้าไปในล้อแม็กเหมือนเดิมนะครับ โดยเราใช้เหล็กงัดยางนะครับ เวลางัดยางก็ต้องระวังนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวยางในที่ใส่ไปจะรั่วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราลองกดเข้าไปก่อนครับ ใช้มือกดไปก่อน ให้มันเข้าไปสักส่วนหนึ่งก่อนนะ ใช้ตีนเหยียบง่ายกว่า โอเค คราวนี้ ใช้เท้าเหยียบไม่ลงแล้วครับ เราก็ใช้เหล็กงัดยางนะครับ ช่วย งัดลงไปครับ ต้องระวังยางในนะครับ อย่าให้โดนยางในค่อยๆทำครับ โอเค คราวนี้เข้าเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาจัดดูอีกทีว่ายางในอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ยางใน อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ยางในมันไม่ได้อยู่ด้านในฮะ เราก็ต้องจัดให้มันอยู่ด้านในนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็สูบลมเข้าไปได้เลยครับ ตอนนี้ก็เติมลมยางเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ยางก็ขึ้นขอบดีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมปิดจุบยางด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ ใส่ได้เลยครับ ยกรถหน่อย นิดเดียว มันหนักจัง อย่าเพิ่ง อ่ะ พอ แป๊บนึง อย่า อย่าเพิ่งวาง อ่า แป๊บนึงนะ คราวนี้เราก็ใส่น็อตไปก่อนนะครับ ใช้มือหมุนก่อนนะ โอเคครับ เรียบร้อย อ่ะ วางรถเลย อ่ะ เดี๋ยวกำเบรกให้หน่อย เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ขันแน่นนะครับ จบไปแล้วนะครับ กับการเปลี่ยนยางในนะครับ รถจักรยานไฟฟ้าครับ จากของเดิมครับ อันนี้เป็น เป็นแบบไม่มียางในนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้ว ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มากเลยทีเดียว โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?